หน้าที่หลักๆนะครับในการเล่นตัวละครนิกะนั่นเองนะครับ อันนี้ผมขอเข้าเกมไปเลยนะ เพราะว่าจะได้เอาภาพ การเล่นให้เห็นไปเลยเนาะโอเคในที่หลักของเราเนี่ยตบแค่ในส่วนของคิสรุพอแล้วนั่นเอง ไม่ว่ามันจะมีกี่ตัวคำแนะนำคือไล่ตบไปเลยครับ ส่วนการดึงธงเนี่ยเราปล่อยให้ซัตเทิลดึงก็ได้ เราไม่ดึงก็ได้นะ เพราะว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรอยู่แล้วครับ อ่ะตบเลย แต่คิสรุเขาตบกันได้อยู่แล้วนะ งั้นผมไม่ตบก็ได้นะครับ เมื่อกี้อาคาเพิ่งหลบนะครับ เรียบร้อยครับ อ้าว อะไรของมันวะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมเล่นเอง ผมเล่นเอง โดนจิ้มไปละโอเค เดี๋ยวจัดการให้ครับผม โอเค อย่างที่บอกครับ หน้าที่หลักของเราคือการเล่นคิสรุพอที่เหลือเนี่ยมันกันธงกันได้อยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องไปยุ่งมาก ไปไหน ไปไหนเอ่ย ไปไหน <laughs> ตามแต่คิสรุพอ ตามนั้น โอเค หลบ เอาดิ อ้าว หลบแล้ว หลบแล้ว ตอนนี้มีซัตเทิลนะครับ แต่มี2ธงเนาะ ดึงเลย ดึงโลด ดึงโลด โอเค วึบ เรียบร้อยครับ ขอกันธงได้แล้ว ที่เหลือเรากันธงอย่างเดียวนะ เราไม่ต้องบูแล้วครับ เอ้า มันเล่นอะไรกูเนี่ย ได้เลยจ้ากราฟ ได้เลยจ้ากราฟไม่น่ากลัวนะครับ ตามที่ผมบอกแหละ ไปกันธง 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 โอเค เพื่อนกันธงได้แล้วครับ จบ อันนี้ผมแค่รอนะ แล้วผมก็จะไม่บูด้วย เนี่ยการเล่นนิกาจะเป็นประมาณนี้ครับ ไม่ได้ธงหรอกนะ วึบ คิสรุ คิสรุจ๋า คิสรุจ๋า ตบเลย ตบเลย ตามที่แจ้ง หาแต่คิสรุ เห็นมันเกิดปุ๊บไล่เลย เพราะถ้าเราไม่ไล่เดี๋ยวเพื่อนเราจะลำบาก แน่ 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 เลือดลดนะ เห็นนะ เห็นนะว่าเลือดลดอะ ไปไหน <laughs> ไปไหน เลือดเหลือแค่นั้นมันไม่รอดอยู่แล้ว โอเค จบไป อ้าว รอครับ รอ อยู่ล่างปกตินะ ที่ผมไม่บู๊เลยเนี่ย เพราะว่าในตอนนี้มันยังมีซัตเทิลอยู่ เห็นป่ะ พอไม่อยู่ผมก็จะไม่ยุ่งเลย เพราะว่าเผื่อไปเอาธงแล้วเดี๋ยวมันโดนจิ้มบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวมันจะซวยครับ ก็เลยไม่เอาดีกว่า แล้วก็รอ3-4วิสุดท้ายในการแบบ อาจจะไปดึงธงไหมโอเค อันนี้ตายละ เห็นป่ะ ซัตเทิลตายปุ๊บไปเลย โดด ตีเราไม่เข้าอยู่แล้วอ่ะ เห็นป่ะ ตีเรายังไงก็ตีไม่เข้าอ่ะ เรียบร้อย ผมถึงบอกไงว่ากราฟอ่ะ มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น เนี่ย เห็นปะรอถ้ามีซัตเทิลใช่ไหมแต่ถ้าไม่มีก็เล่นอย่างนี้เลยที่เหลือเนี่ยมันเป็นการรอครับส่วนนิกะเราไม่สามารถที่จะ เล่นแบบยังไงอะเล่นแบบถอดสมองอะมันเล่นไม่ได้ครับมันต้องเล่นอย่างนี้แหละมันก็อย่างเงี้ยก็เล่นเรื่อยๆ คะแนนตามที่เห็นนะครับเดี๋ยวมีคนบอกเอ้ยนิกะมันเล่นไม่ได้คือไม่ใช่ <laughs> คนละเรื่องเลยหน้าที่ของเราแค่ตบคิสรุอย่างเดียวนี่คือหน้าที่หลักเลยนะดังนั้นเนี่ยตอนเข้าเกมผมเลยเข้าให้เล่นและให้ดูไปเลยไงจะได้เห็นภาพเนาะอ่ะโอเคเอาว่าเผื่อเห็นไม่ชัดและกันเดี๋ยวขอเล่นอีกเกมแล้วกันนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเจอตัวละครอะไรเจอแบบไหนอันนี้ก็ตอบไม่ได้นะงั้นเข้าเกมแป๊บ เกมที่2นั่นเองนะครับเกมนี้ก็คือยังเจอคิสรุไม่ดิ อ๋อมีแต่ซัตเทิลโอเคมีแต่ซัตเทิลอันนี้เกมนี้มี2ตัวนะครับดังนั้นเดี๋ยวก็เล่นให้ดูแล้วกันนะว่าเฮ้ยถ้าเล่นต้องเล่นแนวไหนจริงๆคล้ายกับเมื่อกี้เลยถ้าซัตเทิลตายหรือเราสังเกตว่าเฮ้ยซัตเทิลแม่งใช้ skill 2ไปแล้วคุณก็จะโดดลงธงไปเลยก็ได้แต่ทีเนี้ย2ตัวมันดูลำบากอันนี้ต้องยอมรับกันก่อนนะ2ตัวดูยากมากยากแบบยากเลยอะครับแต่ยังไงนิกาก็ยังจำเป็นนะแต่จำเป็นกว่านิกาก็น่าจะเป็นพวกโรเจอร์หรือไอโบนะครับเพราะว่าตัวเอาธงกลาง เนี่ยคือสำคัญมากตอนนี้ โรเจอร์ดำนะ เฮ้ยซัตเทิลมึงเอาธงก่อนมึง warp ได้อีซัตเทิลมึง warp ได้ <laughs> ปึ๊บโอ้โหแม่งไม่ทันว่ะ อายโดนกราฟเสริม โอเค ขอบคุณจ้าที่มาช่วยเรียบร้อยครับได้แล้ว ยังไงธงกลางก็สำคัญนะสำคัญมากด้วยนะครับผม เฮ้ย เอาไม่น่าได้แล้วแหละแต่นิกะยังอยู่อีกที่หนึ่งนะ เดี๋ยวผมรอจังหวะหน่อยนะครับ โอเค ต่อยหนึ่งมัดวึบไม่หลบได้ว่ะ เรียบร้อยครับที่เหลือผมกันธงนะครับ เนี่ยกันธงเลยไม่ต้องไปละ โรเจอร์ไม่ควรไปนะเมื่อกี้จริงๆอ่ะกันธงอย่างเดียวพอ โอเคกันธงครับกันธงกันธง skill ใส่ใคร โอ้ยแม่งมานี่เลยว่ะ ชิปหาย จะเอาให้ได้เลย ผมดึงกลับไม่ได้นะดึงกลับไม่ได้อันนี้ถือว่าเจอคนเล่นเป็นนะครับ ดีแล้วดีแล้วเล่นเจอคนเล่นเป็นอาจจะได้เล่นให้ดูถูก เซตโต้เซตโต้เซตโต้รอ boost รอ boost รอ boost เดี๋ยวผมต่อยเซตโต้นะครับ วึบเรียบร้อยครับ โอเคก่อแตก1 2 3เอ้า โอ้ตายเลยว่ะ ตบไม่หลบอ่ะกูไม่หลบกูตาย <laughs> เจอจากโตก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนที่เหลือเนี่ย อะไรวะ มันเรียกว่ายังไงวะไอ้ซัตเทิลเนี่ยมันมีข้อดีคือมันจะดึงธงก็ได้ใช่ไหมมันจะกันธงก็ได้เนี่ยคือข้อดีของมันมันเลยเป็น meta ไง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเคตรงนี้นิกาได้ธงนะครับ วึบโอเคสวย ต้องเอาธงเนี้ย แซทเทิลอีกตัวยังอยู่ โอ้โหนิกาเสริม ต้องไปจังหวะธงหน้าบ้านเขาแล้วแหละ อันเนี้ยจังหวะหน้าบ้านละ โอเคต่อยหนึ่งหมัดครับแล้วก็ไป กันดีกว่า โอ้โหดอกเดียวเท่านั้น อันนี้เจอคนเล่นเป็นนะ ดีแล้วดีแล้วจะได้เอาให้ดูถ้าเจอ2ตัวขึ้นไปแล้วเจอคนเล่นเป็นก็คือจะเป็นอย่างนี้ภาพเห็นชัดเจนเลยที่เหลือเนี่ยมันก็เลยจะขาดในส่วนของตัวละครคิสรุ หรือว่าการูกาล่าเพื่อเอามาฆ่ามันนั่นเองส่วนเกมนี้ไม่มีคนฆ่า ชัดเจนนะครับจริงๆมีไม่มีก็คือคิสรุครับแต่ว่าคิสรุทีมเราเล่นไม่ออกนั่นเองโอเคส่วนอีกฝ่ายครับเขาก็ไม่ได้มีคิสรุนะแต่ว่ามีกราฟแล้วก็ทีเนี้ยไม่ได้มีใครไปฆ่ากราฟพอไม่มีคุณเห็นป่ะกราฟแม่งตบซัตเทิลกันแบบเพลินๆเลย กราฟมันก็เล่นได้แต่หลักๆอ่ะคือกราฟถ้าใครจะเล่นเนี่ยหลักๆทำหน้าที่ตบแค่ซัตเทิลเป็นหลักเท่านี้คุณก็จะสามารถเล่นได้แล้วใช่เว้ยแม้ว่าทีมเราจะมีซัตเทิลก็ตามแต่มันก็เอาไม่อยู่ไงเพราะว่าโดน skill ทีเดียวปึ้งแม่งตายเลยนั่นแหละมันเลยดูแบบเป็นทีมมวลรวมแล้วกันส่วนเกมนี้อีกฝ่ายมันไม่ได้มีในส่วนของคิสรุ ดังนั้นเนี่ยผมเลยเอ้ยแม่งไม่มีแบบตัวที่จะไปตบได้อะผมก็เลยเล่นแบบตบเท่าที่จะตบได้แค่นั้นเองครับโอเคอันนี้เกมนี้เหมือนดูจะลำบากใช่ไหมแม่งดึงธงนู้นก็ไม่ได้ดึงธงนี้ก็ไม่ได้อย่างที่บอกครับว่าประเด็นเนี่ยตอนนี้ไอ้ที่มันเป็นปัจจัยสำคัญคือตัวละครฆ่าซัตเทิล ตัวสำคัญมากแล้วตัวฆ่าซัตเทิลมีใครบ้างอันหนึ่งรุจิครับสอง ใครวะ อะไรนะ1รุจิ2กาลูกาล่าแต่กาลูกาล่าผมไม่ค่อยแนะนำนะรุจิอาจจะดีกว่าส่วนบางคนก็บอกว่าเฮ้ยกาลูกาล่าดีกว่ามันต้อง one shot one shot โอเคดีกว่าผมไม่ได้เถียงเรื่องนั้นนะถ้าคุณเข้าถึงทันนะโอเคคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันแล้วก็อยากให้เข้าใจว่ายังไงนิกะก็ยังจำเป็นอยู่ดีเพราะว่าหน้าที่หลักๆของมันอ่ะ คือเช่นอย่างกาลูกาล่าเมื่อกี้ที่พูดเนาะหรือว่าจะเป็นคิสรุก็ตามหรือจะเป็นกราฟก็ตามหน้าที่หลักของลูฟี่นะ patch ปัจจุบันนะครับก็คือพยายามไปฆ่าสายหมัดพวกนี้ให้หมดอันนี้คือหน้าที่ของนิกะณปัจจุบันนะทำหน้าที่ไล่ฆ่าไปเลยแต่ท้ายเกมเมื่อกี้เห็นใช่ไหมซัตเทิลซัตเทิลนิกะนิกะกูจะไปฆ่าใครได้ มัน <laughs> คือมันเล่นกันเองลำบากอยู่แล้วไงแต่ว่าถ้าแบบมีกราฟมีอะไรอย่างเงี้ยมันเราก็เล่นตัวละครที่เราจะพอเล่นได้อะที่แบบตัวไหนที่มันสามารถฆ่าซัตเทิลเราได้บ้างนะครับคุณก็ทำหน้าที่นั้นอะกันให้เลยนี่คือหน้าที่หลักของนิกะเลยนะแต่อย่างเมื่อกี้โอเคเป็นข้อยกเว้นแหละเจอแบบชิบหายละเจอทั้งนิกะทั้ง ซัตเทิลแล้วกูจะไปบวกกันยังไงเนี่ยมันก็เลยลำบากเมื่อกี้ตอนท้ายเกมนะโอเคคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันแล้วลองให้กับผมเฮาเฮ้ยแอดอย่างเมื่อกี้เกม2แพ้แล้วเว้ยก็แพ้สิก็เพราะอีกฝ่ายไปมีนิกะนิกะซัตเทิลซัตเทิลงงอ่ะนิกะนิกะซัตเทิลซัตเทิลอ่ะ ดังนั้นเนี่ยนิกะอีกฝ่ายมันก็ยังจำเป็นใช่ไหมล่ะ <laughs> ก็ผมบอกแล้วว่ายังไงมันก็สำคัญถ้าถามผมนะแล้วก็เดี๋ยวมีคนถามเฮ้ยอย่างเงี้ยเล่นคู่ใครดีผมก็จะบอกว่า ถ้าให้ผมพูดจริงๆเนี่ยโคเล่นนิกะคู่แซเทิร์นเดี๋ยวมีคนบอกว่าทำไมยังแนะนำนิกะอยู่วะผมก็จะบอกว่ามันคือสายวิ่งไง ยังไงมันก็คือสายวิ่งมันยังมีจังหวะที่คุณจะสามารถดึงธงได้อย่างเมื่อกี้ตอนเริ่มเกมไปนัวธงกลางเห็นใช่ป่ะมันยังมีจังหวะที่นัวซึ่งคิสรุแม่งคือมันทำไม่ได้อยู่แล้วไงส่วน คิสรุหน้าที่ของมันคือแค่ไปตบแซเทิร์นให้ตายแต่ก่อนที่จะตายอะครับคุณก็น่าจะเจอนิกะช่วยใช่ไหมเหมือนเกมแรกอะครับคุณเห็นใช่ป่ะเป็นคิสรุกำลังที่จะไล่ตบแซเทิร์นคุณเจอนิกะสายผมคุณก็เล่นไม่ออกเหมือนกัน คือสรุปว่าเกมนี้ผมเลยบอกว่าตอนนี้สำคัญที่สุดอะคือแซเทิร์นเพราะดึงธงได้กันธงได้เนาะนิกะ ไล่ตบแต่แบบจะเป็นกาจะคิสรุจะใครก็ตามอะชอปเปอร์อะไรเงี้ยไม่รู้อะบวกให้หมดเพื่อให้แซเทิร์นมันยืนได้ยาวหรือว่าจะเป็นตัวอย่างรุจิเอนนิกะก็ตบได้ใช่ไหมล่ะนั่นแหละคือทุกตัวเลยอะที่มันฆ่าแซเทิร์นได้นี่คือหน้าที่ของนิกะนะครับจัดให้เรียบครับดังนั้นเนี่ยยังไงก็เป็นตัวที่สำคัญอยู่ดีเดี๋ยวบอกว่าแม่งผมจะบูลลี่แต่แบบ คิสรุจริงๆมันไม่ได้บูลลี่หรอกส่วนตัวผมมองว่ามันปัญหาคือมันคือหมัดเพราะว่ามันดึงธงไม่ได้ส่วนตัวผมมีแค่นั้นนะถ้ามันฆ่าแซเทิร์นได้แล้วดึงธงได้ผมโอเคแต่มันดึงไม่ได้ไงแล้วถ้าผมเป็นแซเทิร์นผมเห็นอีกฝ่ายมีใครดึงธงอยู่ก็ตามผมจะใช้ skill 2เพื่อไปธงนั้นเลยใช่คุณอาจจะโดนคิสรุตามใช่แล้วถ้าบางเกมที่เล่นแซเทิร์นแล้วแบบเจอเพื่อนที่ไม่ยอมฆ่าคิสรุให้เลยโอเคคุณเล่นแซเทิร์นคุณก็จะลำบากเหมือนกัน ดังนั้นเท่ากับว่า patch เนี้ยมันเป็น patch ที่คุณไม่สามารถ สบายด้วยตัวคนเดียวอ่ะ patch นี้มันเป็นอย่างเงี้ยครับคือมันต้องแบบ ผู้เล่นต้องไม่ถอดสมองเล่นอ่ะ <laughs> ส่วนตัวผมมองว่าดีจัดด้วยคือกูอยากให้เกมเป็นอย่างนี้นานแล้วเพราะว่า เช่นเอาไงให้ผมยกตัวอย่างเนาะเอาเป็นซัตเทิลสมัยก่อน มันมี trait ที่ว่าถ้ามีเพื่อนอยู่ในทีมอะคือกากหรืออย่างตัวนามิแดงก็ได้หรืออย่างบูโน่ก็ได้ใช่ไหมถ้ามีเพื่อนอยู่ในทีมกูดึงธงไม่ได้อะ คืออย่างน้อยให้ผู้เล่นรู้ว่าเฮ้ยไอตัวนี้อยู่ด้วยกันมันไม่ได้นะมันอยู่ธงแดงที่จะช่วยแม่งไม่ช่วยแม่งเพิ่มภาระหรืออย่างเงี้ยผมว่าดีแล้วอย่างเงี้ย perfect เลยชอบเพราะว่าตัวเดียวให้มันสบายทั้งเกมอ่ะมันไม่ดีป่ะทางที่ดีคือแบบมันต้องให้เอ้ยมึงอะไรเงี้ยว่าแต่ถ้าเกมไหนเจอเพื่อนไม่เป็นงานก็ทำใจซะนั่นเองนะครับ patch ปัจจุบันมันเป็นแบบนี้นะต้องให้เข้าใจก่อนนะมันไม่ใช่แบบอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะและอยากให้เข้าใจอีกหนึ่งอย่างเช่นอย่างเมื่อกี้มีอาคาผมก็บอกว่า ถ้าไอดีคุณไม่มีตัวเล่นอ่ะหาตัวอื่นเถอะเพราะอาคามันไม่ไหวเล่นนิกะโอเค มันก็ลำบากนะเอากันตรงๆอะนะเจอแซเทิร์นแม่งก็ตีไม่เข้าใช่ไหม คือ มันไม่ควรหยิบอ่ะคือหยิบอาคาหยิบกาลูกาล่าดีกว่าถ้าถามผมนะอย่างน้อยมันยังมีแบบ skill 2ฆ่านิกะได้ใช่ไหมฆ่าแซเทิร์นได้คิสรุถ้าเลือดลดนิดนึงดับเหมือนกันนะดอกเดียวก็ดับนะคือดอกเดียวแม่งตายเกิดหนึ่งอันเลยอ่ะหรือว่าตายเลยวะไม่มั่นใจแต่มันก็ตายอ่ะมันยังมีจังหวะในการที่คุณสามารถฆ่าได้อะครับคุณเล่นกาลูกาล่าก็ได้แต่ถ้าไม่มีตัวเลย เล่นแต่อาคาผมก็จะบอกว่าถ้ามันมีแค่อาคาใน ID อ่ะควรหา ID ใหม่นะอันนี้ต่อกันตามตรงเลยไปหา ID แบบที่มีนิกะตัวนึงก็ได้แซเทิลหรือว่าคิสรุก็ คือมันก็ยังดีกว่าครับอันนี้แค่บอกไว้อะนะถ้าใครจะเล่นอาคาเป็นไปได้อย่าหยิบเนาะส่วนกราฟทุกคนนี้ยังจำเป็นอยู่แล้วก็พอมันฆ่าแซเทิลคือตัวไหนก็ตามที่ฆ่าแซเทิลได้อะครับชั่วโมงนี้คุณหยิบมาได้หมดกาลูกาล่า รุจิกราฟคิสรุใครวะ ที่นึกภาพออกมีแค่4ตัวนะซัปเปอร์โอเคใครอีกอะ เอาแบบที่ฆ่ามันได้คือคุณหยิบเลยไอสายแบบประมาณเนี้ยแต่ถ้านอกเหนือจากนี้ผมไม่ค่อยแนะนำแล้วยกเว้นแต่ว่าเป็นตัวที่จัดการกับนิกะได้แต่ตัวจัดการกับนิกะมันก็อยู่วนๆ5ตัวนี้เหมือนกันไงมันไม่ออกจาก loop นี้เลยอะครับหรือว่าจะเป็นบุ๊กก็ได้นะบุ๊กก็ยังได้บุ๊กใหม่อะนะโอเคก็นึกตัวไม่ออกแล้วโอเคนึกออกเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวค่อยทำคลิปบอกอีกแล้วกัน โอเคนะบ๊าย